เดี๋ยวจ๋าพูดถึงช่วงโควิดนิดนึงว่า
ทำอะไรบ้าง
ก่อนหน้านี้ทำอะไรบ้าง
ก็อยู่บ้านกักตัวเพื่อชาตินะคะแล้วก็ สั่งของกินที่เขาขายกันเยอะๆอะค่ะช่วงนั้นใช่ก็พักตัวดูได้จัดห้องมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
น้ำหนักอย่างนี้ก็ต้องแบบว่า
ก็ต้องขึ้นบ้างตามอาหารที่เราสั่งเนาะแต่ว่าพอรู้ว่าใกล้ๆที่จะเปิดกองอีกรอบอะเราก็ต้องเริ่มแบบว่าหยุดสั่งแล้วก็หันมาลดน้ำหนักละ
แล้วมีวิธีมีเทคนิคยังไงในการลดน้ำหนักอะ
มีเทคนิคยังไง
<laughs> ก็ออกกำลังกายแล้วก็กินน้อยลงแค่นั้นละค่ะใช่
ต้องมี train หนักเหมือนอย่างโอ๋ไหมแบบว่ามีแบบเป็นเทรนเนอร์มา ตัวต่อตัวอะไรเงี้ย
อ๋อ คือจริงๆก่อนโควิดเบลก็มีเทรนเนอร์อยู่แล้วอาจจะแบบไปหาเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแต่เบลว่าจริงๆมันอยู่ที่การกินมากกว่าถ้าเรากินถูกอะไรอย่างเงี้ยก็ลด ใช่
แล้วเนี่ยเห็นสไตล์การแต่งตัวแบบว่าไปตลาดแบบว่าดูแบบชิลๆแบบ
อ๋อ
มันแบบว่า มันได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรหรือว่าเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วอะคะ
อันนั้นก็เป็นสไตล์อยู่แล้วค่ะคือปกติแบบชอบไม่ชอบใส่อะไรรัดรูปอะค่ะชอบใส่แบบปล่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ก็วันนั้นแบบได้มีโอกาสแบบตื่นเช้าก็ไปตลาดหน่อยอะไรอย่างงี้
มันเป็นเดรส แล้วล่าสุดอะค่ะทางนาดาวเขาก็มีการจัดไลฟ์เพื่อให้เจอ
ใช่
FC รู้สึกยังไงมั่งเพราะว่าแบบห่างหายจากการ
ที่ห่างหายไปนาน
อ๋อ
FC ไปเลยตั้งแต่โควิดใช่ไหมคะก็ไม่ได้ออกงานอีเวนต์หรือออกงานอะไรแล้วก็ไม่ได้เจอ
ค่ะ ใช่
FC ด้วย
ค่ะ
เขารู้สึกยังไงกันบ้างคะจากไลฟ์ที่
ก็ทุกคนเข้ามากันเยอะมากเลยอ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยก็ จริงๆทุกคนก็คงคิดถึงแบบ นักแสดงทุกคนในนาดาวแหละว่าแบบไม่ได้มีออกอีเวนต์ไม่ได้มีงานเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจที่แฟนๆยังไม่ลืมเราเนาะแล้วก็ยังรอผลงานที่จะออกเร็วๆนี้ของเราอีกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วมีผลงานอะไรที่จะออกเร็วๆนี้ฝาก
ก็จริงๆมันมีกองหนึ่งที่ pause ไปก่อนโควิดอะค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกพุ่มกับเป็นพี่ตัว
ค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะหาทีมใหม่เร็วๆนี้อยู่ค่ะใช่
ตอนนี้ก็คือต้องเลื่อนออกไปอีก
เออเหมือนว่าน่าจะได้ มาอีกทีเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าหวังว่านะคะเพราะว่าก็ pause ไปสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกัน
มีอะไรฝากถึง FC ไหมอะคะว่าให้รอติดตามผลงานของเรา
ก็อยากฝากบอกทุกคนนะคะอย่าเพิ่งลืมกันนะคะก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่มีผลงานแต่ว่าเดี๋ยวจะมาแน่นอนปลายปียังไงก็ฝากรอนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งลืมกันค่ะ
อ่ะแล้วก็เรียนจบแล้วช่วงโควิดพอดีตอนที่รับปริญญารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ก็ คือโล่งแต่ก็รู้สึกว่าโล่งไม่สุดอุตส่าห์แบบว่าจบทั้งทีกว่าจะจบอะไรอย่างงี้ยังไม่รับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราจบแล้วแต่ว่าแค่ยังแบบไม่ได้
ไม่ได้ทำพิธีหรอก่
ใช อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นไร
มีคุยกับเพื่อนๆเรื่องนี้ไหม
อะไรนะคะ
คุยกับเพื่อนไหมได้คุยกับเพื่อนเรื่องที่แบบเอ้ย ยังไม่ได้รับปริญญากันอะไรเงี้ยยังไม่ได้เจอกัน
อ๋อ จริงๆเบลอะจบหลังเพื่อนทีนี้เพื่อนทุกคนก็จบกันหมดแล้วเขาก็เหมือนแบบโอ๊ยกว่าจะได้ไปงานเบลทีนี้ไม่ได้ไปละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆเขาก็ไม่เป็นไรเราก็รออะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็คิดว่าเร็วๆนี้เขาคงจะให้ละมั้งคิดว่านะ
ยังก็คือตอนนี้ยังไม่ประกาศว่าจะได้รับเมื่อไหร่
ใช่ค่ะยังไม่มีประกาศอะไรเลย
จริงๆมีเครียดไหมว่าแบบทำไมยังไม่ประกาศสักทีอะไรเงี้ย
ก็นิดนึงแต่ว่า เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมก็ เออถ้าอย่างอย่าเพิ่งรวมกันก็ยังดีกว่า
ตอนนี้แล้วรอบสองก็มาแล้วน่าจะได้ไปอีก
คิดว่าค่ะคิดว่าไม่เป็นไรรอได้ถือว่าเราเรียนจบแล้วเราไม่ต้องไปมหาลัยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็